สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนานะคะ ประจำวันที่ 19 สิงหาคม 65 เนาะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ ตัวเด่นของเราก็คือ 7 กับ 4 0 กับ 1 ตัวรองนะคะ 70 71 74 75 77 79 40 41 42 43 44 47 49 จับคู่ก็ 70 07 74 47 71 17 01 10 14 41 นะคะ 3 ตัวก็ 471 740 104 640 709 อันนี้มันจะมีเบิ้ลอยู่นะ 770 774 ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ อย่าลืมเราเฉพาะกิจมาซื้อนะ แล้วกับลาวสามัคคีจับ 4 ตัวกับ 4 ตัวมาแล้วก็มาซื้อ วันที่แล้วเราเฉพาะกิจมาเข้าตรงๆเลย 3 ตัว วันนี้ก็ขอ ให้แนวทางใครแนวทางมันเถอะเนาะ แต่ก็จับมาดูเด้อ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ เพราะว่ามันจะเป็นแบบนี้ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ โชคดีทุกคน ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กับช่องน้ำเพชร พารวยนะคะ เฮงเฮงปังปังค่ะ สวัสดีค่ะ